กล่องคุณลูกจัง เธอพร้อมสำหรับเรื่องเซอร์ไพรส์อีกเรื่องไหม
สวัสดีค่ะวันนี้แพมแพมจะไปจุดไฟเย็นค่ะ ไปกันเถอะค่ะ แม่ไปกัน เอาไฟเย็นไปด้วย เฮ้เฮ้น้ำออกไปก่อนนะ บ๊ายบาย ปิดประตูเรียบร้อยนะตัวเอ ไป ไปกันเถอะไม่รู้มันจะมืดพอสมควรไหม แม่
หมดแล้วนะถ้าไม่รอป๊าป๊า
เอา
เหลืออันเดียว
เหรอ
ไม่หมดดีเลยเห็นไหม
เอานะ
ตรงนี้มาพี่บีตรงนั้นมันมีแสงไฟอ่ะพี่ ตรงนั้นมันมีแสงไฟมันก็มองไม่เห็นไม่สวย
ไม่แม้แต่ตอนนี้มันมืดไปมองไม่เห็นน้ำพันเลยตอนนั้นก็ มืดอยู่นะ เอ๊ะ ดูดิก็มันมืด เห็นไหม ขยับไปอะไรดิขยับไปอะไรดิ
อ่ะพี่แฮมมาเลยแม่จะปิดไฟให้นะ เร็วเร็วไม่มี เข้าไปใกล้ๆแล้วเข้าไปใกล้ๆใกล้ๆกล้องอ่ะ มันไม่เป็นไรเข้าไปเลย
ดูดูดูดิดูดิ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  ยานาเตดิเดซีเดนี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  ยู เหมือนเทียนเลยอะ ว้าหมดแล้วเย้
โอเค
หมดแล้
ไปรอป๊าป๊า
ว
เดี๋ยวไปเอาไปทิ้งกันสิลูก ไปอาบน้ำกัน
ยู เย่เย่หมดแล้วโหโหเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย